อ่ะกลับมาตอบคำถามจากคลิปนกอินทรีหนูหมีกระทิง พี่นันคะ แล้วถ้าเป็นปลา ที่ไหลไปตามน้ำตลอดเวลาทำยังไงดีวะตอนแรกเอ๊ะมันมีด้วยเหรอปลามีค่ะมันมีคนในองค์กรที่แบบไหลไปตามน้ำอย่างเงี้ยอ๋อพอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วไม่ได้อยู่ในสี่ธาตุนี้แต่ว่าเป็นปลาไหลไปเรื่อยพลิกไปพลิกขวาลิ้นพลิกไปพลิกมาเราควรจะจัดการยังไงพี่นันเชื่อมั่นว่าตลอดชีวิตการทำงานของหลายๆคนก็จะเจอคนที่แบบเหลาะแหละแล้วก็แบบเอาตัวรอดไปวันๆหนึ่ง จับจดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราควรทำไงก็กลับมาถ้าเขาเป็นปลาไหลที่แบบลื่นปรึ๊ดลื่นปรึ๊ดอย่างเงี้ยก็ต้องชัดเจนในแง่ของบทบาทหน้าที่ครับแบ่งบทบาทหน้าที่ให้เกิดความชัดเจนแล้วก็คุยเลยเขียนมาเป็นกระดาษหรือว่าขึ้นไว้บอร์ดเลยก็ได้นะว่าเอ้ย you เนี่ยหน้าที่ you หน้าที่ I หน้าที่ I ทำเสร็จแล้วไทม์ไลน์เป็นยังไงแล้วก็สื่อสารเรื่องนี้ให้กับคนที่เป็นหัวหน้ารับรู้แล้วก็ทราบว่าเราแบ่งบทบาทหน้าที่อย่างนี้ก็วิธีการง่ายๆครับที่จะสื่อสารกับหัวหน้าก็พอคุยกันเสร็จตกลงกันเสร็จพิมพ์ไปบอกเลยครับพิมพ์ไปบอกหัวหน้าเลยว่าเอ้ยเราตกลงกันแล้วนะว่าเอ้ยฉันจะทำอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้ เพื่อที่อะไรเพื่อที่ protect ตัวเราเองด้วยวันนี้เวลาเราทำงานกับคนที่ไหลลื่นเนี่ยขนาดนี้ไม่ได้แบบทำงานเก่งนะแต่ว่าเป็นคนที่เอาเปรียบเราเนี่ยเราต้องชัดเจนตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับหลายคนที่โดนเพื่อนเอาเปรียบนะครับแต่เราเองอาจจะต้อง protect ตัวเราเองเหมือนกันครับสวัสดีครับ